มาแล้วครับ รถสวยๆ คันนี้ครับ TOYOTA YARIS ปี สองพันสิบหก ขาวอวบคันนี้ครับ รถสวยก็อยู่ที่เราครับ รถบ้านคุณภาพดาบวันชัยครับ คันนี้ตาแบ๊วๆตัวโตมีโปรเจคเตอร์นี้ เป็นรุ่นไหนไม่ได้ครับ ต้องเป็นรุ่นท็อปอย่างเดียวเท่านั้นครับ ยาริสรุ่นตัว หนึ่งจุดสอง จี เป็นตัวนี้จุดเด่นของเขาคือประหยัดเครื่อง พันสองร้อย รถอีโคคาร์แต่ได้เครื่องยนต์ สี่ สูบครับ ดูแลรักษาซ่อมง่าย แล้วว่าเครื่องยนต์ถือว่าอึดถึกทนเลยทีเดียว ภายในกว้างขวางครับ มาพร้อมกับเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ครับ รถสวยกว้างขวาง รูปทรงฮัตแบ็กครับ ขวัญใจวัยรุ่น ภายในกว้างขวาง ท้ายเก็บของสัมภาระได้เยอะครับ สวย สามร้อยหกสิบ องศา เบาะหนัง หลังคาเพดานทุกอย่างสวยหมด จะให้ทำกี่คันทั้งเต็นท์ก็ได้แต่เขาว่าสวยสวยสวย นี่เป็นกุญแจ keyless go ปุ่มสตาร์ท เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน นี่ครับ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยใสๆเลย คันนี้ได้รถปีใหม่ๆ ตัวท็อปปี สองพันสิบหก ครับ ซึ่งเป็นรถนิยมครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ง่ายครับ พอซื้อสดก็ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ได้ราคานี้ไปเลย ไม่มีคิดค่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ไม่คิดค่าดำเนินการเพิ่มเหมือนที่อื่นครับ ได้ราคานี้เลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ครับ เราหาดอกเบี้ยพิเศษลงให้ได้ครับ ได้ดอกเบี้ยถูกๆไปเลยครับ คันนี้ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบหก โทษทีครับ ปี สองพันสิบหก โอเค ขอฝากไว้ในอกไว้ในใจทุกคนนะครับ ขาวอวบคันนี้ครับ สวัสดีครับ